เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ B ต้องการแยกรายชื่อในวงเล็บออกมา คำตอบที่ต้องการก็คือที่คอลัมน์ C เราสามารถใช้ฟังก์ชันประเภท MID แล้วก็ SUBSTITUTE ไปช่วยนะ ตรงนี้ลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคีย์ MID ก็คือ MID ของเซลล์นี้นะ ตั้งแต่ตัวที่ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะนำตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะใช้ MID ได้เนี่ย ตรงนี้เราต้อง search ก่อน search หาอะไรนะครับ ก็ search หา วงเล็บเปิด คอมมาจากที่ไหนก็คือจาก บี สอง กด Enter นะครับ ตำแหน่งของวงเล็บเปิดคือตำแหน่งที่ สิบสาม แต่สิ่งที่เราต้องการคือตำแหน่งที่เกินจากวงเล็บไปหนึ่งก็คือบวกไปอีกหนึ่งนั่นเองนะ จากนั้น Copy ลงไป สูตรที่ได้ตอนนี้จะออกมาเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ในแต่ละแถวก็เป็นแบบนี้ จากนั้นให้เราใช้ MID ไปครอบ MID ของเซลล์ไหนก็คือเซลล์นี้นะครับ คอมมาตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ ก็คือตัวที่เรา search ได้แล้วก็บวกหนึ่งใส่คอมมาเข้าไปด้านหลัง เอามากี่ตัวนะ เราเผื่อไปเลยนะ ไม่ต้องนับ เผื่อไปเยอะๆ เช่น เก้าสิบเก้า ตัวนะครับ กด Enter นะครับ จากนั้น Copy ลงไป เราจะได้แบบนี้ก่อน มันก็ยังติดวงเล็บปิดนะ ตรงนี้เราใช้ SUBSTITUTE ไปช่วยนะครับ SUBSTITUTE วงเล็บเปิดนะครับ ข้อความข้อความในที่นี้ก็คือสิ่งที่เรา MID ได้นั่นเองนะ อย่าเพิ่งไปมองว่ามันคือสูตร MID นะครับ หรือสูตร SEARCH นะ ให้เรามองว่ามันก็คือข้อความข้อความหนึ่งนะ ไปด้านหลังนะครับ คอมมาสิ่งที่เราต้องการที่จะเอามันออกนะ ก็คือวงเล็บปิด คอมมาจากนั้นก็คือเราต้องการให้มันเป็นอะไร ให้เป็นค่าว่างนั่นเอง กด Enter นะครับ ตัววงเล็บปิดก็จะหายไป จากนั้น Copy สูตรนี้ลงไป สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ